ของเรา
ไม่ใช่เรา
คิดว่ามาแล้วพี่แมทคิดว่าพี่แมททิวทำสำเร็จละ
ไม่ใช่เราค่ะก็เป็น baby คนที่5ของบ้านเราแต่ไม่ใช่เรานะไม่ใช่ท้องเราเป็นน้องชายที่เพิ่งแฟนเพิ่งได้ตั้งท้องได้
เออ
3-4 เดือนค่ะ
เออ
พอพี่ลิเดียโพสต์ไปก็เหมือนมีคนเข้าใจผิดเยอะเลย
คนเข้าใจผิดเยอะมากว่าไม่ใช่เป็น baby คนที่5ของเรามีแค่3มันจะไม่ฆ่าเป็นคนที่5เป็นแฝดโน
อ่า เออ
ค่ะ
ของน้องคืออะไรคือตั้งใจโพสต์ไหมหรือว่าไม่คิดว่าคนจะเข้าใจผิดลิเดีย
ก็ไม่คิดว่าคนจะเข้าใจผิดเพราะว่าไอ้ที่โพสต์ลงไปเนี่ยก็เห็นว่าเป็นน้องชายกับแฟนเขาไม่ใช่เรา
อ่า เอออาจจะไม่อ่านไม่ครบบรรทัด
ใช่
เลื่อนสไลด์ดูไม่ครบ
ค่ะ ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบตอนช่วงแรกที่ประกาศของน้องสาวว่าท้องแล้วอะไรเงี้ยคนนี้ก็ตามมาเขาก็เหมือนเพิ่งประกาศไปได้ไม่นานเพราะว่าครบ3
เออ เออ
เดือนพอดีเลยค่ะ
อ่าพอคนเข้าใจผิดอย่างนี้เป็นไงฮะพี่ได้คุยกับพี่แมทไหมฮะ
<laughs> ก็ไม่ได้คุยอะไรมากก็บอกขนาดญาติแบบที่ไม่ได้คุยด้วยยังมีเข้าใจผิดบ้างแล้วก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่
เออ ญาติก็ยังเข้าใจผิด
ค่ะ คือญาติฝั่งพี่แมทอะไรเงี้ยเขาก็แบบอ๋อ
เออ
congratulations on baby number 4 and 5 อะไรอย่างงี้เราก็แบบไม่ใช่
มีคนมายินดีด้วยเยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่เราก็บอกอ๋อไม่ใช่นี่น้องชายน้องชาย
อ่าว่าคนที่ห้าของบ้านเรา
ใช่ค่ะ
เออ
ส่วนคนที่สี่ของบ้านเราล่ะคะ
ไม่มีค่ะไม่มี
ยังยืนยันคำเดิม
3 พอแล้วยืนยันคำเดิม3พอแล้วค่ะ
เซ็น MOU ยังฮะ
เซ็นเดี๋ยวจะพาไปขึ้นเขียงเร็วๆนี้ค่ะ
อ่าแสดงว่าตอนนี้เขาใจอ่อนแล้วหรือมีคิวแล้วลิเดีย
เขาก็เหมือนโอเคแล้วนะเขาก็แบบได้โอเคแหละ
เออแต่ยังดูเขายังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่เลยนะ
ฟังภาษาเมียให้เข้าใจนะคะ
ดูปากเมียชัดๆนะคะ
อันนี้ ดูปากเดียวชัดๆนะคะอันนี้ไม่ต้อง decoding นะคะไปทำหมันซะค่ะคุณสามี
เออ
ลูกคนที่3พอแล้วค่ะ
เออ
คนที่4ไม่เอา เขาโอเคเขาโอเคเขาก็แบบว่าก็3คนมันก็ วุ่นวายยุ่งแล้วล่ะอะไรเงี้ยก็แบ่งเวลาแทบจะไม่ไหวแล้วถ้ามีอีกคนนึงเข้ามาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะแบ่งความรักให้ลูกไม่พออะไรเงี้ยเพราะ 3คนจริงๆแล้วถ้า2คนก็แบ่งคนละคนได้แต่ตอนนี้ 3คือต้องแยกร่างนิดนึงถ้ามาคนที่4นี่ไม่ไหวแน่ค่ะ
อืม อ่า เออ เออ ลงตัวแล้ว
ลงตัวแล้วค่ะ
เอออ่ะบ้านเราล่ะฮะนี่ไงฮะล่าสุดลง YouTube เป็นการเปิดบ้าน100 ล้านของเรา
เป็นการรีวิวค่ะ
เออ
ไม่ได้เป็นบ้านเราจริงๆก็เป็นบ้าน
อ๋อ
เป็นบ้านที่ไปรีวิวให้ไปเหมือนไป โฆษณาโครงการให้
อ่าคอนเทนต์
แต่เป็นคอนเทนต์ใช่เป็นคอนเทนต์เล่นใหญ่นิดนึงค่ะเหมือนซิทคอม
เออ อันนี้ก็คนก็เข้าใจผิดอีกคิดว่าเราเปิดบ้านใหม่
คนก็เข้าใจผิดอีกคือก็ต้องบอกว่าดูให้ถึงจบคลิปมันจะมีการ
เออ
twist ตอนท้ายเราไม่ได้
อ่า
ค่ะยังทำงานอยู่ค่ะ
ซึ่งคนก็ไป เออซึ่งคนก็ไปยินดีอีกว่าคิดว่าทำบ้านซุ่มทำบ้านใหม่
ใช่ก็คิดว่ามีทั้งบ้านใหม่แล้วมีทั้งลูกอีกคนนึงไม่ใช่ค่ะไม่ใใช่
เออ
<laughs> ไม่มีไม่มี
เป็นความตั้งใจไหมพี่ลิเดียหาไปค่อยเฉลยท้ายคลิปหรือยังไง
ก็คือในเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เหมือนฝันอยู่ทั้งคลิปอะค่ะ แล้วก็มาเฉลยตอนท้ายว่าอ้าวตื่นขึ้นมาแล้วอะไรอย่างงี้
อ๋อ ตื่นแล้ว
มันเป็นคอนเทนต์การทำงานมากกว่า แต่ไม่ได้เป็นบ้านที่ไปซื้อแล้วเข้าไปอยู่จริงๆค่ะ
<laughs> ก็แสดงว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่บ้านหลังเดิมอยู่ไม่ได้ซื้อใหม่
ยังอยู่ที่เดิมอยู่อยู่ที่เดิมอยู่ค่ะ เป็นงานค่ะเป็นงาน
เออ เออ
ค่ะขอถามล่าสุดที่พี่เดียเพิ่งลงไปน้องเดมี่พี่ย่ายังไงคะสรุปเขารักกันใช่ไหมคะ
<laughs> เดมี่เดมี่ไปไหนแล้วลูก มาตอบสิลูก
เดมี่ค่ะ
เดมี่คะเอาไปแล้วเหรอ
นี่ค่ะนั่งอยู่นั่งอยู่
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ในความสงบ
เดมี่เดมี่รักพี่ยาย่าหรือเปล่าคะ
รั
รักรักรักก็พี่ย่ามาต่อยมวยมาต่อยมวยมาซ้อมมวยที่ค่าย
ก
อ๋อ
ของพี่แมทแล้วก็เขาก็ไปเล่นด้วย แต่เขาก็จะมีหน้าของเขาตลอดเวลาแบบว่าเขาจะมี
เออ
character ของเขาเวลาถ่ายรูปเขาจะต้องทำหน้าแปลกๆ
เออตอนนี้ลูกเราก็กลายเป็นเจ้าแม่มีมไปแล้วนะพี่ลิเดียเวลาออกงานออกอะไรคนก็จ้องจะถ่ายลูกเราอย่างเดียว
มีอะไรให้ปวดหัวทุกอย่าง <laughs> แบบลูกยิ้มสวยๆได้ไหมลูกคือชุดก็ออกจะสวยนะ แต่ว่าทำหน้าคือไม่เข้ากับชุดไม่เข้ากับทรงผม <laughs> เขาเป็นอย่างนั้นคือเขาก็เหมือนเขาจะต้องมีหน้าแบบแปลกๆเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า คือเขาเป็นเขาเองเลยอะฮะ
เราไปเห็นไปจำมาจากไหนนะพี่เดียแบบการมองบนอะไรอย่างนี้หรือว่าเขา
อ๋อ
คือมันแล้วแต่สถานการณ์คือเขาเรียกว่าเด็กเนี่ยรู้สึกอะไรข้างในคือจะไม่มีฟิลเตอร์เนาะ
แบบแสดง
อ่า
ถ้าง่วงก็คือฉันก็แสดงออกว่าง่วงหรือถ้าฉันไม่อยากถ่ายรูปฉันก็จะแสดงออกว่าฉันไม่อยากถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะค่อนข้างแบบเป็นคนตรงๆอะเนาะก็จะได้รูปต่างๆที่ออกมาตามที่เห็นหรือถ้า
อ่า เออ เออ เออแต่
happy ก็จะ happy เลย
เออแต่เขาก็ไม่กลัวกล้องใช่ไหมเวลาคนจับจ้องจะรอมีมเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เขาคือแล้วแต่อารมณ์อะคือถ้าเขาเหนื่อยเขาก็อาจจะแบบไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าเขายังแบบ energy สูงอยู่กินกินไอติมมาน้ำตาลสูงอะไรเงี้ยก็จะแบบคึกหน่อย
อ่าอ่า
<laughs> ค่ะ
ก็คือพยายามขอร้องลูกแล้วว่าอย่าปล่อยมีมเยอะ
<laughs> เราก็แล้วแต่เขาเนอะอยากให้ลูกเวลาไปกับเราแล้วเขาสนุกมากกว่า
อ่า
คือเราก็ไม่ได้อยากให้เวลาเขาไปแล้วรู้สึกว่าโอ๊ยหนูมาทำงาน คือรู้สึกว่าอยากให้เขามาแล้วได้แบบเออมาอยู่กับแม่มาแบบทำอะไรที่สนุกสนุกมากกว่าค่ะ
เออ
พอเห็นอีกวันหนึ่งลูกเราเป็นมีมพี่ลิเดียกับพี่แมทธิวเป็นไงบ้างคะ
ก็ มันก็มาบ่อยอะเนาะเดมี่ <laughs> มันก็ตลกอะนะเขาก็เหมือนเป็นเด็กที่ค่อนข้างมี character แต่เราก็จะไม่ได้แบบไปฝืนอะไรเขาก็ให้เขาเป็นตัวของเขาเองให้เขาเป็นเด็กของเขาเนี่ยแหละค่ะ
เออ อยู่บ้านเขามีไหมพี่ลิเดียเวลาอยู่บ้านเขาทำหน้าทำตาอะไรอย่างเงี้ย acting ของเขาอะ
เอออะไรอย่างนี้ไหม
อ๋อมีเรียกว่าเล่นละครเก่ง
เออ อ๋อ
<laughs> บีบน้ำตาเนี่ยโอ้โห
ได้เลยดราม่าได้เลย
ดราม่าตลอดเวลา เวลาอ้อนยายนี่สุดๆไปเลยค่ะ
เออเออเออ
<laughs>